ซื้อขายของทำธุรกิจร่วมกัน ปรากฏว่ามีปัญหางวดสุดท้ายไม่คืนเงิน ฝ่ายโจทก์เนี่ยนะมาฟ้องเป็นคดียักยอกทรัพย์ ถามว่าจำเลยจะมีแนวทางการต่อสู้คดีอย่างไรมาฟังทนายเจกันนะครับ วันนี้หยิบยก ฎีกาตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะ ได้วิเคราะห์แล้วก็ดูแนวทางนะเป็นแนวทางว่าถ้าหากว่าถูกฟ้องคดีมาในลักษณะนี้นะฮะจะสู้คดีอย่างไรนะครับ กรณีนี้นะครับเป็นฎีกาที่ หกสามสามหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับเป็นการฟ้องร้องคดียักยอกทรัพย์นะครับก็คือฝ่ายโจทก์เนี่ยกล่าวหาว่าทางฝ่ายจำเลยเอาของไปขายนะครับแล้วไม่คืนเงินนะครับก็เลยฟ้องยักยอกทรัพย์ ซึ่งความผิดฐานยักยอกทรัพย์เนี่ยนะเป็นความผิดต่อส่วนตัวมีโทษจำคุกสูงถึงสามปีด้วยกันนะครับก็คือมีโทษทางอาญานะ ฝ่ายโจทก์เนี่ยกล่าวหาว่าจำเลยเอาของไปขายแล้วไม่คืนเงินนะครับเรื่องนี้เป็นการขายสินค้านะครับก็คือเป็นทับทิมนะครับ อมอบทับทิมให้โจให้จำเลยเนี่ย เพื่อนำไปขายโดยโจทก์เนี่ยกำหนดราคาขั้นต่ำเอาไว้นะครับแล้วก็จำเลยเนี่ย จะไปขายราคาเท่าไหร่ก็ได้นะครับแต่มีเงื่อนไขว่า ต้องส่งมอบเงินนะครับให้กับทางโจทก์ คืนเท่านั้นนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับศาลฎีกาลงเอาไว้นะครับว่า ฝ่ายจำเลยเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะขายทับทิมเนี่ยนะ เป็นของตัวเอง ไม่ใช่เป็นตัวแทน ของทางโจทก์ เอาไปขายนะครับ พฤติการอย่างนี้เนี่ยนะ แสดงให้เห็นว่าโจทก์เนี่ยนะครับประสงค์ที่จะได้รับเงินคืนจากการขายสินค้าเท่านั้นนะครับการที่จำเลย ไม่ส่งมอบเงินคืนให้นะครับ เป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งนะครับไม่ใช่คดีอาญาฐานยักยอกทรัพย์ ถ้าหากว่า ศาลลงว่าเป็นเรื่องยักยอกทรัพย์ครับคุณผู้ชมครับปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนครับ การร่วมลงทุนทำธุรกิจอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งการกู้ยืมเงินแล้วไม่ส่งมอบเงินเนี่ยนะมันก็จะเป็นยักยอกกันไปหมดนะครับ คดีฎีกาตัวนี้เนี่ยนะที่ทนายเจและทีมงานสืบค้นเนี่ยนะก็เพื่อที่จะนำไปสู้คดีนะครับ คดีที่ เพิ่งไป สู้คดีมาก็คือเป็นการยักยอกทรัพย์เหมือนกันนะครับฝ่ายคู่กรณีเขาฟ้องมาว่าลูกความของทนายเจนะครับทำธุรกิจแล้วไม่คืนเงินงวดสุดท้ายนะครับเออนะก็เลยฟ้องยักยอกทรัพย์มานะไม่ฟ้องฉ้อโกงด้วยนะครับ นะฟ้องยักยอกว่าไม่ส่งมอบเงินคืนนะครับอันนี้คือแนวทางที่จะนำไปต่อสู้คดีนะครับว่าเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งนะครับเพราะว่า เราไม่ได้มีเจตนายักยอกนะครับมันธุรกิจมันล้มนะครับมันมีปัญหานะครับมันเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งนะครับไม่ใช่ไม่คืนนะครับแต่ขอเวลาหาเงินไปคืนและ คืนในคดีแพ่งนะครับไม่ใช่คดีอาญานะครับเอาละนะใครที่ถูกฟ้องในลักษณะอย่างนี้นะครับแล้วคิดว่าตัวเองไม่ได้ผิดนะครับมองว่าเป็นเรื่องผิดสัญญาทางแพ่งหรือว่ามองว่าเป็นกรณีอื่นๆที่ไม่ใช่คดีอาญานะ นะก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือว่าถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ